โอเค เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เจอกับเกม Skylanders นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาพาดูตัวละครนะครับผมและไปลง stage หลักกันนะครับผม โอเค มีของแจกตั้งเยอะมารับกันก่อนนะครับผม ไม่ได้เพชรเลยมันไม่แจกเพชรเลยอะคือเพชรเกมนี้หายากมากนะ และเป็นเกมที่โคตรเกลือนะครับผม แพ็กเกจนี่มีของฟรีด้วย นี่ นี่ก็ของฟรีนะผม ปึ๊บ คือ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่สายฟรีนะครับผม ไม่มีทางที่ผมจะเติมเพราะว่า ไม่มีตังค์ นั่นแหละ โอเคทำการรับไปครับผม ไม่กดผิด นี่แล้วก็รับของก่อนนะครับผม โอเคเราไปดูที่ฮีโร่กันนะ ฮีโร่ตัวละครผมชอบพูดผิดนะครับผม ก็ผมมีตัวระดับตำนานนะครับผม นี่ส่วนสายก็จะมีพรีเมียมหายากฮีโร่แล้วก็ระดับตำนานนะครับผม ระดับตำนานมันมีอยู่ ผมมีอยู่ตัวเดียวเพราะว่าเวลาเรา เล่นเกมในครั้งแรกเราเก็บเพชรครบห้าร้อยนะครับผม แล้วเราก็ไปสุ่มมันจะมีให้รีตัวละครประมาณสามสิบครั้ง ผมก็เลือกฮีโร่ตัวใหม่มานะครับผม เป็นระดับตำนานนะครับผม อันนี้เป็นระดับ อ่า ระดับฮีโร่นะครับผม นี่ นี่หายาก นี่ครับผม ผมใช้สีตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแทงค์หรือเปล่า เออ ทำไมรู้สึกว่าตัวนี้เลือดเยอะกว่า โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไปปั้นตัวนี้ให้มัน สุดๆกันหน่อย ปึ๊บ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  นี่ เลเวลห้าสิบแล้ว โอเควิวัฒนาการได้ไหม ไม่ได้เราต้องมีอันนี้แปดอัน ห้ามี เคหกเจ็ดแปดโอเค วิวัฒนาการกันเลย มา เป็นสีดาวครับผม เรียบร้อย พลังตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น แปดร้อยเอ้ย หนึ่งหมื่นแปดพันผมพูดผิด หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับผม มาแล้วก็มารับของกันก่อน โอเคเราจะไปเล่น stage หลักกันนะครับผม มาครับ ไปตรงนี้นะครับผม ไม่กดผิด ตัวนี้เราเล่นครบยังโอเคครบละ ตัวนี้ครบแล้ว มันจะมีด่านหนึ่งที่ผมเล่นแล้ว เล่นแล้วมันดาวไม่ครบ โอเคด่านนี้แล้วครับผม มา พลังตอนนี้อยู่ที่ห้าหมื่นเก้าครับผม มามาดูกันครับผม ว่าผมจะชนะเปล่า นี่ ผมก็ทำการกด auto ไปเลยเพราะว่าผมขี้เกียจกด skill เองนะครับผม นี่ครับเป็นเกมที่แบบภาพสวยนะครับผมแต่ที่ผมปรับภาพต่ำเพราะว่ามัน lag นะครับผมโทรศัพท์ผมมันไม่ไหวนะฮะ โอ้โหคิดจะสู้หรอคิดจะสู้หรอคิดผิดแล้วแหละ นี่ไงหิวครับผม อันติครับผมเพิ่มการหลบหลีกนะครับผม คือเป็นตัวที่ดีมากเลยเพิ่มหลบหลีกให้ทีมผมนะครับ โอ้โห ทีทีผมนี่โหดจัดนะผมดูคิงคองผมโดนลุมชะกรรมเพราะว่ามันเป็นตัวแทงนะครับผมมันจะล็อกตัวแทงนะ ดูดิ โอเคฮิวมาครับผม อืมเกาะพังเลยทีเดียวครับผม ลิงผมนี่เกาะพังเลยนะ เยติอ่ะเยติหน้าเหมือนลิง ก็มันคือลิงใช่ไหมก็มันคือลิงอ่ะเออ ใครที่ตามหาเกม Epictreasure ก็ คือช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมสำหรับเกม Epictreasure นะครับผม จริงๆนะคือมันไม่ค่อยมีอะไรเลย มันก็จะมีแต่อีเวนต์เดิมๆอ่ะ ขอสลับผิดสลับตำแหน่งแล้วกันเพราะว่า รู้สึกลิงผมนี่โดนลุมชะกรรมบ่อยมาก มันมาอยู่ตรงนี้ โอเค มาครับผม เรียบร้อย มันตีตัวเวลห้าสิบผมไม่เข้าเพราะว่าเป็นระดับตำนานและมันถึกมาก และผมจะย้ายตัวไปตรงไหนก็คิงคองผมก็โดนอยู่ดีอ่ะ โดนตลอดนะผมคือเป็นตัวที่สวยมากเลยนะ เฮ้ยแบตเหลือสิบใจเย็นดิ มาครับผมด่านต่อไปครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหมันจะเพิ่ม debuff เยอะมาก นี่ไงชาร์จแล้วครับผมจะฮิวให้ตัวที่เลือดต่ำสุดนะครับ นี่ฮิวตัวแทงเรา เวลามันตีเราก็เพิ่มความอึดนะครับผม โอ้โหโล่แตกแล้ว โอ้เพิ่ม debuff ให้ตัวเองโกงมากเลยฝั่งนั้นอะ เรียบร้อยชนะครับผม โอเคก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดูนะครั้งสุดท้ายเป็นไง ฮิวปุ๊บ เรียบร้อยครับผม เยติผมตีไปทีเดียวตาย ก็ก็ก็โหดอะครับ อืม ก็ดูเอาละกัน โอเคกิจกรรมมีให้มีอะไรให้ทำบ้าง ก็มีแต่ภารกิจเดิม ไม่ต่างอะไรจาก Epictreasure เลย <laughs> รับของ โอเค รับมาครับผม ได้เพชรมาสิบห้า โอเคปะ มาครับผมว่าเราจะชนะไหมครับสำหรับด่านนี้ เจอไปสามตัวก็น่าจะชนะง่ายๆครับผมด่านแรกนะ นี่เยติผมก็ทำการตีไปครับผม โหเยติจะตาย ฮิวก่อน เยติผมจะตายครับผม โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยติผมไหวไหมเนี่ย ฆ่ามันก่อนเลยทุกคน เอ๋ ดู โอ้โห เองก็เกินไป รีบอันเตะครับผม เพิ่มหลบหลบหลีกนะครับผม นี่โคตรแรงครับผมตัวระดับตำนานผมโคตรแรง โอ้ยยังไม่ตาย สวย เอ้ยเก็บหมด โอ้ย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 เยติผมจะตาย โอ้โหเรียบร้อย เยติผมตายทุกคน เราคิดว่าเราน่าจะไปอัพเยติครับผม เพราะว่ามัน บางมาก ถึงจะเป็นแท้งแต่ว่ามันบางมากเลยนะท่านผู้ชมดู ตายโคตรง่าย เราต้องได้สามดาวเท่านั้นนะครับผม เราจะลองไปอัพมันดูว่าเราจะอัพได้ไหม นี่มีน้ำยาอยู่ อัพได้แค่สองเวลเอง เลือดตัวนี้อยู่ที่สองพันสอง โอเครับลงอีกรอบแล้วครับผมว่าเราจะแพ้ไหม คือไม่ใช่แพ้ดิ เราจะชนะมันไหมด่านที่สี่เนี่ย ไหม เอามันมาอยู่ตรงนี้ว่าแล้วผมจะโดนไหม โอเค มาครับ นี่ป่ายโคตรแรงผมตัวระดับตำนานนะ โอ้โห เยติผมบางอีกแล้ว บางแบบบางแบบ บางจัดๆเลย โอเค เรียบร้อยครับ มาด่านที่สองครับผม ตอนนี้เลือดเยติของผมเต็มไหม โอเค เกือบเต็มครับผม ได้อยู่ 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 โอ้ยเยติผมจะตายอีกแล้วฮิว สวย ครั้งนี้เยติเราจะห้ามตายเด็ดขาด เดี๋ยวผมโอ้โหมัน recharge อยู่ไอตัว ไอตัวเพนกวินอ่ะ มันรีตรง skill heal อยู่นะครับผม หลบได้สวย สวยดีครับผม ตัวระดับตำนานผมเอาเรื่องจัด เรียบร้อยหรือเปล่าต้องชนะแล้วแหละ โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนะได้นะครับผมสามดาว โอเค เราทำได้ทำการได้สามดาวมาอีกแล้ว คือ ก็ ชนะ โอเค คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจที่จะโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนผมก็สามารถโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนผมได้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย